สวัสดีครับวันนี้ก็มาให้อาหารปลาอยู่นาครับ นี่บรรยากาศอยู่นากะฝนตกจักหน่อย มีปลาหยังครับปลาปลาเข็ง ปลาสวายปลานิล ตอนนี้กำลังเฮ็ด เลี้ยงบ่ออนุบาลครับ บ่ทันดอก ให้สิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ ท้องไร่ท้องนาครับพู้นครับ
อ๋อกิจการ
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
น้องของเขา แต่เบิ่งปลาเข็งมันใส่บางนั่นก็ใส่อยู่นี่
มี โอ้น้ำหลายครับ ผู้ใส่บั้งลันก็ใส่ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ เพิ่นหมานเด้อครับ นี่เพิ่นหมานเด้อนี่
ทุกคนแค่คนไม่รู้แค่คน
โอ้ มาแล้วครับ มาแล้ว